สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Liverpool Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2025-2026 เป็นการแข่งขันในรอบลีกเฟสดำเนินมาถึงนัดที่ 5 แล้วนะคะ เมื่อคืนวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน 2568 หงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยก่อนลงสนามอยู่ในอันดับที่ 9 มีอยู่ 9 แต้มค่ะ เปิดสนามแอนฟิลด์รับการเยือนของ PSV ไอโฮเฟนทีมแกร่งจากเนเธอร์แลนด์ โดยเกมนี้เจ้าถิ่นหงส์แดงค่ะ ส่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ อูโกเอกิติเก้และโคดี้กักโปนำทัพ ผลการแข่งขันปรากฏว่าลิเวอร์พูลก็หมดสภาพนะคะพ่ายแพ้ PSV คาบ้านแบบขาดลอยเลยละค่ะ 1-4 1 ประตูของหงส์แดงเนี่ยได้มาจากโดมินิกโซบอสไล ส่งผลให้หงส์แดงแพ้ 3 นัดติดในทุกรายการนะคะ หลังก่อนหน้านี้ในลีกเนี่ยพวกเขาแพ้เกมเยือนแมนซิตี้ 0-3 และแพ้ฟอเรสต์ในบ้าน 0-3 หยุดอยู่ที่ 9 คะแนนจาก 5 นัดร่วงมาอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนในรอบลีกเฟสแล้วค่ะ ส่วนเกมรอบลีกเฟสนัดที่ 6 นะคะลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนอินเตอร์มิลานจากอิตาลี จะแข่งขันกันในวันอังคารที่ 9 ธันวาคมนี้เวลา 3 นาฬิกา สำหรับรอบลีกเฟสอันดับที่ 1-8 จะเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัตินะคะ ส่วนอันดับที่ 9 ถึง 24 จะแข่งในรอบเพลย์ออฟเพื่อหาอีก 8 ทีมเข้าสู่รอบ 16 ทีมค่ะ และอันดับที่ 25 ถึง 36 นั้นจะไม่ผ่านเข้ารอบนะคะ ส่วนในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 นัดที่ 14 ของฤดูกาล ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับซันเดอร์แลนด์ค่ะ เมื่อคืนวันพุธที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา อาร์เนอร์ยังคงยึดผู้เล่นชุดเดิมนะคะ จากเกมที่เอาชนะเวสต์แฮม มีการปรับเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ส่งแอนดรูว์โรเบอร์สันเป็นตัวจริงแทนมิลอสเคอร์เคส ด้านแนวรุกใช้งานฟลอเรียนเวียส โดมินิกโซบอสไล และโคดี้กักโป ประสานเกมรุกร่วมกันนะคะ ส่วนอเล็กซานเดอร์อิซัคนั้นลงล่าตาข่ายในเกมนี้ ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านไล่ตามตีเสมอซันเดอร์แลนด์ 1-1 ค่ะ โดยได้ประตูจากจังหวะที่ฟลอเรียนเวียสยิงฉลับนอร์ดี้มูเกเล่เปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองนะคะ ทำให้เก็บเพิ่มได้ 1 แต้ม อาร์เนอร์ให้ความคิดเห็นหลังเกมนี้ละค่ะ บอกว่าทีมเนี่ยได้โอกาสยิงมากกว่า 20 ครั้ง แต่จังหวะบอลฉลับทำให้ต้องตกเป็นฝ่ายตาม 0-1 แล้วก็ทำให้การตีเสมอนั้นยากขึ้น แม้จะสร้างโอกาสได้แทบทุกครั้งก็ตาม สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ได้ประตูตีเสมอ 1-1 แบบโชคช่วยเล็กน้อย จากบอลฉลับเช่นเดียวกัน แต่เขาชี้ว่าความแตกต่างคือคู่แข่งยิงจากระยะไกล 20 หลา ส่วนลิเวอร์พูลจบสกอร์ในระยะใกล้กว่าเพียงแค่ 8-10 หลา เขายอมรับว่าทีมคู่แข่งเตรียมแผนมาอย่างดี และเชื่อว่ามีโอกาสเก็บแต้มจากลิเวอร์พูล โดยเฉพาะการเล่นลูกตั้งเตะที่อันตรายมาก แม้ครึ่งหลังลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายครองบอลอยู่ทีมเดียว แต่เพียงหนึ่งจังหวะฟรีคิก คู่แข่งก็สามารถโยนยาวเข้าทำได้ทันที โชคดีที่ทีมไม่เสียประตูจากลูกนิ่ง พร้อมยอมรับว่าเกมแบบนี้สร้างจังหวะเข้าทำได้ยาก เพราะว่าคู่แข่งเพรสซิ่งดุดันและถอยผู้เล่นมาป้องกันแน่นถึง 11 คน ในส่วนของการเปลี่ยนตัวโคดี้กักโปออกไปครึ่งหลังอาร์เนอร์ระบุว่ามองว่าโคดี้เล่นเกมดวลตัวต่อตัวยากในครึ่งแรก จึงตัดสินใจส่งซาลาห์ลงไปเพิ่มความอันตรายแทน ปิดท้ายกันที่จังหวะสำคัญ ซึ่งเฟเดริโกเคซ่าวิ่งมาสกัดลูกยิงของวิลสันอิซิดอร์ขณะหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับอลิซงเบเกอร์ จนช่วยทีมรอดเสียประตู อาร์เนอร์ชื่นชมว่าทั้งการวิ่งไล่และการอ่านเกมคือความพยายามที่ยอดเยี่ยม และผลเสมอในคืนนี้เป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลสมควรได้รับจากความทุ่มเทของทุกคนบนสนาม ด้านฟลอเรียนเวียสก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขาไม่ได้ติดใจอะไรที่ยังไม่มีสกอร์แรกกับทีม เพราะสนใจแค่ผลงานของทีมมากกว่าที่วันนี้อยากจะชนะมากๆ แต่ทำได้แค่เสมอ โดยเกมนัดต่อไปเป็นนัดที่ 15 ของฤดูกาลสำหรับลิเวอร์พูลนะคะ พวกเขาจะยกพลไปเยือนลีด แข่งขันกันในคืนวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้เวลา 24:30 น.เกมนี้หงส์แดงจะขาดเจเรมี่ฟริมปงซึ่งมีอาการบาดเจ็บแล้วค่ะ คาดว่าหงส์แดงจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูคืออลิซงเบเกอร์นะคะ แผงกองหลังประกอบไปด้วยโจโกเมส อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิลฟานไดและมิลอสเคอร์เคส ส่วนแดนกลางค่ะใช้ไรอันกราเฟนแบร์กกับอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์ แนวรุกประกอบไปด้วยโดมินิกโซบอสไลฟลอเรียนเวียส และโคดี้กักโปนะคะ ส่วนอเล็กซานเดอร์อิซัคจะลงสนามเป็นหน้าเป้า ผลงานการเจอกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 ค่ะ ไปดูกันที่เรื่องของอูลี่เฮอร์เนส ประธานกิตติมศักดิ์ของทางด้านไบเยิร์นมิวนิกนะคะ ซึ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฟลอเรียนเวียสอีกครั้งแล้วค่ะ หลังจากที่เลือกย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนไปลิเวอร์พูลแทนที่จะย้ายมาอยู่กับไบเยิร์นมิวนิก โดยมองว่าเวียสตัดสินใจผิดพลาดนะคะ เพราะว่าสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลนั้นเต็มไปด้วยแข้งซูเปอร์สตาร์ที่ต่างเล่นเพื่อตัวเองทำให้เขาไม่ค่อยมีโอกาสได้รับบอลเพื่อแสดงผลงานอย่างแท้จริงแล้วค่ะ เฮอร์เนสชี้ว่าบาเยิร์นพิสูจน์คุณภาพแล้วในซีซั่นนี้ด้วยชัยชนะเหนือทั้งเชลซีและปารีสแซงต์แชร์แมงแม้เกมกับอาร์เซนอลจะพ่ายแพ้ แต่ยังเชื่อว่าบาเยิร์นคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของโลก พร้อมเหน็บด้วยนะคะว่าลิเวอร์พูลใช้เงินกว่า 500 ล้านปอนด์แต่ว่าผลงานกลับล้มเหลวเพราะว่าผู้เล่นต่างคนต่างเล่นค่ะ อีกทั้งยังทิ้งท้ายว่าน่าเห็นใจเวียสเพราะเขาแทบไม่ได้บอลเลย เมื่อผู้เล่นแนวรุกอย่างซาลาห์หรือว่าโซบอสไลต่างต้องการเล่นเพื่อตัวเอง ไปดูกันที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องมีการชะลอการปล่อยเฟเดริโก เคียซ่าออกจากทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้ละค่ะ หากว่ามูฮัมเหม็ดซาลาห์ต้องอยู่รับใช้ทีมชาติอียิปต์จนถึงรอบลึกของศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์ตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์นะคะ เคียซ่านั้นได้รับโอกาสลงสนามในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปเพียงแค่ 148 นาทีทำให้เกิดกระแสข่าวว่าเขาอาจจะย้ายทีม โดยเฉพาะการกลับไปเล่นในอิตาลี อย่างไรก็ตามค่ะ สถานการณ์ย้ายทีมกลับซับซ้อนขึ้นนะคะ เพราะว่าทัวร์นาเมนต์ของซาลาห์จะเริ่มวันที่ 21 ธันวาคม และจะจบในวันที่ 18 มกราคมปีหน้า หากว่าอียิปต์ทำผลงานดี ซาลาห์ก็อาจจะกลับมาช้า ส่งผลให้ลิเวอร์พูลต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ก่อนปล่อยผู้เล่นแนวรุกออกจากทีมไปแล้วค่ะ รายงานระบุนะคะว่าแม้ลิเวอร์พูลไม่ปิดโอกาสให้เคียซ่าย้ายทีม แต่สโมสรเองก็ไม่ต้องการให้ขุมกำลังแนวรุกอ่อนลง ทั้งจากความไม่แน่นอนของการกลับมาของซาลาห์และความเสี่ยงเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวรุกคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ อิซัค อูโก เอกิติเก้ ฟลอเรียน เวียส หรือว่าทางด้านของโคดี้ กักโปแล้วค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนำมาฝากกันนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมพูดจาภาษาหงส์แดง เมื่ออาร์เนอร์ต้องโรเตชันหลังซาลาห์ต้องไปเล่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์ โดยพูดคุยกันได้ค่ะในการไลฟ์สดข่าวรอบวันในช่วง Sportbar News Live วันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 เวลา 19:30 น.ค่ะ